สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกค่ะ มาแกงเห็ดนะคะ สูตรย่านะคะ สูตรย่าอชิ กกอกนะคะ เราก็มีพริกนะคะ ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรภูไทนะคะ สูตรภูไทค่ะ สูตรภูไทนะคะ
แกงหมดเด้อ
เออ
ยายแล้วเนี่ย
โอ้ ควันอันนี้กิ๊กเนาะ ตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เราตำพริกเสร็จได้ที่แล้วค่ะ เราตำพริกเสร็จได้ที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ สูตรภูไทเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลยค่ะ สูตรภูไท ก็คือเอาลงนะคะ เราจะเอาตำพริกใส่ข้าวเบือนะคะ ใส่ข้าวเบือสักหน่อยค่ะ ย่าก็จะนำนี่ค่ะ คือเห็ดนะคะ ที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาลงไปในหม้อ ร้อน มีตูมบ้าง มีบานบ้างนะคะ มีบาน มีตูมบ้าง มีบานบ้าง
อ้าว แบตเบิด
มีเห็ด อาจจะแกงใส่ด้วยกันนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพร้อมค่ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
โอ้ หอมจังเลย
เรา
โอ้ ยังไม่ใส่
แกงส่ำนี้บ่ พอบ่ เอาหม้อหนึ่งก็พอเนาะ
กะว่ากินเลยนะ
เออ จ้ะ กินหม้อ กินหม้อหนึ่ง
ที่จะพานะ
จะไปฝากย่าพาด้วยนะคะ แกงให้ย่าพาด้วยนะคะ ไปฝากย่าพาด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะต้มหวายนะคะ มันช้าตัวนั้นมัน
สิพาไปจุด
เอ เบิ่งเห็ดมันเท่าไหร่โล เอาละเอาดู มันละโพที่บอก
ไม่พอ ตั้งมาจากกกินซิตี้
โล250ขาย
เขาขาย200
ก็ซื้ออีก ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะย่าก็จะไปหาอีกนะคะ ไปหาเห็ดกับย่านะคะพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปซื้ออีก เนาะ มันยากไปเลย
ลาบโลด ย่าหนิงให้ไม่ได้อันนั้นเลยนะ ค่ะอันนี้คือแกงเห็ดนะคะนี่ก็ เราเอาไว้ให้คุณแก่ที่บ้านนี่แหละเขากินเผ็ดไม่ได้
แม่พี่เอ็มเดอร์
แม่พี่เอ็มแม่น้องเอ็มเดอร์กินเผ็ดไม่ได้
โอ้เยอะเยอะ
ย่าก็เลยจุ่มไว้
เจ้าคือใส่กล่องน้อย
ค่ะคือถ้าเราแกงนี่เราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าน้ำที่เห็ดก็มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะนี่ เห็ดนะมาเบิ่งไหมเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเห็ดมันจะออก มันจะน้ำจะออกในเห็ดเยอะนะคะเราจะค่อย แกงนานๆหน่อยนะคะอย่าแกงแล้วไวเด้อ จะเห็ดละโงกนี่เราจะใช้เวลาหน่อยจ้าเพราะว่าพ่อแม่บอกว่า อย่าออกมาไวเด้อลูกเดือนเด้อแกงเห็ดละโงกนะ
อย่าให้ไฟมอด
ไม่ให้ไฟมอดนะคะสูตรไม่ให้ไฟมอดให้ไฟสม่ำเสมอนะคะสม่ำเสมอ ค่ะ อันนี้คือ1 โลนะคะอยู่ในหม้ออันนี้1 โลนะคะ แม่ที่ทำส่งลูกค้านะคะอันนี้คือ1 โล ในหม้อนะคะมีตูมกับไข่นะคะส่งลูกค้า มีตูมกับไข่
ใช้ไปก่อน
ค่ะอันนี้ก็แกง
ไป ตัก มาเป็นไหม
มาจะล้างเลย ล้างไหม มันเละเตะ คือมันน้ำเอาขึ้นมาไปฝั่งโน้นเหรอ ล้างใส่ไหน
ล้างใส่ทางนี้สิแล้วก็โลนึงไง
อันนี้ล่ะ
คนทำไมครึ่งโล
โอ้ยกระเทือนเลย
ลงตัวไม่พอกิน
น้ำเพื่อน
รอให้น้ำเดือดนะคะรอให้เดือด รอให้มันร้อนนะคะรอให้มันร้อน ค่ะ ก็มีปลาร้านะคะ ปลาร้าต้มสุกนะคะ ปลาร้าต้มสุก ใส่นะคะ ปลาร้าต้มสุก ใส่หนึ่งจองเลยนะคะ ให้มันนัวๆ ปลาร้าเนาะ ค่ะ ถ้าสูตรภูไทนี่จะใส่ปลาร้าเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็น
เออเหี้ยเนาะ
อันนี้นะคะก็เกลือนะคะ เราจะไม่ใส่เกลือเยอะนะคะ เกลือ มาถึงขั้นตอน
ขายเห็ด
มาถึงขั้นตอนนะคะ ผงนัวนะคะ ผงนัว
เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาว เออ มันก็เหลือขาวคนเดียว หลายอยู่เนี่ย
ค่ะ อันนี้คือนะคะ ผงนัวนะคะ
เออ ถามว่าแล้วอันขายเห็ดละโงกเลย 500 พร้อมส่ง เห็ดละโงกขาวกับ 400 ก็เอาแต่เห็ดละโงกเหลืองเลย เห็ดละโงกขาวแล้วเขาได้เห็ดละโงกขาว 250
บอกอยู่ว่าซื้อ 200
ค่ะ มาซีมเบิ่งเนาะค่ะ ซีมเบิ่งก่อน ซีมเบิ่ง โอ้ย พอก่อน
เหี้ยขายไปสี่ เหี้ย
นี่เลย
นี่มันเคยบอกเราว่าฉีดมันไม่ได้เข็ม
มันได้อยู่บ่
จาง เอาเกลือซะอีก
ได้เห็ดตามมันไป เราเอาไปเก็บไปบ้าน เออ นี่แหละ ไม่ได้ไปซื้อของหวานเลย ไปซื้อของหวาน
โอ้ย นี่พ่อเพิ่นเลยเนาะ ปลาร้าบ่ ปลาแดกใส่อีกสักหน่อยค่ะ
มาไวมาได้
อ้าว เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ มาดูนะคะ มาจ้า จ้า เห็ด แกงเห็ด สูตรภูไท ของย่าอาชิ กกกอกนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ ค่ะ จะให้เป็นที่เป็นกำลังใจให้ย่านะคะ ทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากด้วยจ้า ย่าอาชิแกงเห็ดนะคะ สวัสดีค่ะ